ตอนชีวิตแล้วก็
ก็สวัสดีกันด้วยวันนี้เราจะมาอยู่
ท่องสวดมนต์ ต่างๆนานาค่ะภาวนาขอให้
เรามาอยู่ในเกม Minecraft ช้างโอ้ย
อะไรก็ได้ ช่วยมาดลบันดาลให้เปิดประตูออก
ไปดูน้ำก่อน เราอยู่ในเกม Minecraft ช้างนะครับ
จังหวะนั้นนะคะ พอสวดมนต์ไปได้สักพัก
เอ่อวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ช้างนี่เป็นไงล่ะ
สิ่งที่ตูนทำก็คือ ผลักตัวออกมาจากประตูแล้วก็ออกมา
เออ
แต่ก็เป็นห่วงเพื่อนไงคะ
ใช่ ไอ้เกาะเกือบพังอ่ะ
คือจะปิดเลยก็ไม่ได้ ก็เลยอยู่ในท่าลุกลี้ลุก
เพราะไอเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะต้องไปตัดไม้ต่อ
เปิดประตูเนี่ยไว้ประมาณ
มาตัดไม้กัน
ฟุตหนึ่งแล้วก็ชะโงกหน้าไปค่ะแล้วก็ตะโกนเรียก
ขุด ขุด
บีลงมาวิ่ง
แร่ ขุดแร่ นี่ขุดแร่
ตอนนั้นบียังอยู่ในอาการใจเย็นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนเป็นอะไรแต่ด้วยความที่น้ำเสียง
นี่ขุดแร่ขุดแร่ เราจะต้องมีของพอเฮ้ย
ของตูนเนี่ยมัน
เฮ้ย มีแร่
เสียงอย่างแรงแล้วก็น้ำน้ำเสียงไม่สั่น
มีแร่อีก แร่อีก
บีก็เลยทำการวิ่งค่ะวิ่งโดยไม่รู้ว่าวิ่งทำไมค่ะ
อย่างนี้เสร็จเลยดีเดี๋ยวก็เจอเพชรแล้ว
วิ่งตึ๊บตึ๊ บลงมาจนบันไดประมาณขั้นที่ห้าค่ะเลยทำให้ตูนเนี่ยเห็นผู้หญิง
ถ้าขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอเพชร
ที่อยู่ด้านหลังอ่ะเขาวิ่งตามมาติดๆอยู่ขั้นแล้วทีนี้เห็นชัดแล้วค่ะก็คือเป็นอย่างนั้นเลยก็คือชุดตะเบงมา
ฮึม ชืบ ฟืบฟืบฟืบไม่ลงไปล่ะ
ปากดำหน้า
โอเค โอ้ย
สีคมเข้มค่ะจ้อง
โอ้ย มันตรงนี้ล่ะ อีก เดี๋ยว โอ้ย ตรงนี้ไหม ก็ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
ตูนอ่ะ ขาแข็งไปแล้ว
ช่วยด้วย
ไอบีเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรค่ะรู้เพื่อนแง้มๆประตูไว้ให้มันก็แทรกตัวผ่านช่องเล็กๆอะออกมา
โอ้ย มันขึ้นไม่ได้เอ้า ขึ้นได้มา ไม่ก็ไม่เจอแร่แต่ไม่เอาหรอกเว้ย
ตูนทำอย่างคะก็คือปิดประตู
ไม่เอาแร่หรอก
ใส่หน้าผู้หญิงคนนั้นนะคะ
เดี๋ยว
แล้วก็ลงไปกองอยู่กับ
ไม่ให้หมาได้
หน้าประตูตรงนั้นเลย ตูน
เดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เจอเหมือง
ยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนเราอะ เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตูนอะร้องไห้แล้วก็
ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เจอเหมือน
ลมอะ
เหมือง
เอ่อบีอะก็ค่อยๆพยุง
เหมืองนะ
ลงมาที่ชั้นสาม
ไม่เจอเหมืองเลยดำ
ก็ ปลอบเอาหาน้ำหาท่าเอายาดมให้ดมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็
อืม
ให้เล่าให้ฟังว่า
ไม่เจอเหมืองเลยป่านนี้
เป็นอะไรวะเออเมื่อกี้แกเป็นอะไรวะ
ตัดไม้กัน
ไอ้ตูนเนี่ยก็ค่อยๆรวบรวมสติแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ที่ไม่ขึ้นไปมันเป็นเพราะว่าอะไรก็คือเหตุการณ์ที่เจอผู้หญิง
โอเค บ้านสุดสวย อ่าไม่ตรัง
ก็ อยู่ที่บ้านไปสักพักค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปหาปลาอีก
แม่
เราจะต้องค้าเบ็ดอ่ะ
แม่ก็
โอ้โห
ตูนร้องไห้หนักก็ยังบ่นว่าเอ้ย
เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเหมือง
ทะเลาะเล่นกันแรงเหรอทำไมร้องไห้อีกแล้ว ตูนก็บอกว่าไม่ใช่แม่วันนี้หนูเจอ แบบนี้แบบนี้
ขุด
ก็เล่าไปว่าเจออะไรก็เล่าเล่าทุกอย่าง
ขุดขุด ขุด ขุดขุด ขุด ขุด
สิ่งที่ได้กลับมาก็คือคุณแม่
ไม่เจอเลยเหมือง
ก็ตอบว่า วันหลังอ่ะอย่าขึ้นไปเล่นบนนั้นอีกนะ รู้ไหมว่ากว่าแม่จะพาเขาไปอยู่บนนั้นได้อะ มันยากนะ
เฮ้ย เจอทาน เจอทานเจอทาน
จังหวะนั้นนะคะมันก็เหมือนกับว่าทุกอย่างอยู่ใน
เฮ้ย เจอทาน ทาน โอ้โห
ความ
ทานอะไรเนี่ย ทาน
เพราะว่า
เฮ้ย มีแต่ทาน
คำตอบ
ทำไมมีแต่ทาน
แล้วด้วยความบุคลิกคุณแม่เขาก็เป็นคน
เดี๋ยวเอาทานมาเอาทานมาเนี่ย แป๊บ
ก็เลยทำให้ไม่มีใครอะค่ะ
เอาทานมา แล้วทำไมมีแต่ทานเนี่ยเฮ้ย
ถ้า เพียงแค่พูดก็ไม่ถาม ช่วยถาม
เจอถ่านอีกแล้ว
ในสิ่งที่คุณแม่พูดเลยว่า
เฮ้ย มันมีถ่านเยอะจังอะโอเคไม่เป็นไรเอาถ่านไปเรื่อย
ก็เลย
ๆเดี๋ยวเราจะต้องขุดขึ้นไป
มันดำเนินไปแบบนั้นน่ะนะคะ แต่ว่า
เจอถ่าน
ถามว่าบ้านทั้งหมดอะ
ถ่านโคตรเยอะเลย
มันวันนั้นที่เราฟังนะคะก็เลย
โอ้ตรงนี้ก็เจอแล้ว
มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันแบบ
เอาด้วยแล้วกันนะ
ฝ่ามือ
นะ
เรื่อง
จะได้มีถ่านเยอะ
ก็
เอ้ยขึ้น
การที่
เราขึ้น
บันไดตรงนั้นก็เป็นอีกเรื่อง
ออกแล้ว
โดยรวมอะ
โอเค
เราอะเราก็คิดแล้วว่าเออทำถูกแล้วแหละ
เราขุดแบบยาวนานเลย
นอนข้างบน
โอเค
ถามนะคะว่า
ได้เจอ
ทุกวันนี้ ประตูตรงนั้นน่ะเราทำยังไง
ได้เจอโลกสักทีโอเค
คุณแม่ก็เอากุญแจไปล็อกไว้เลย
นิทาน
ไม่มีใคร
เดี๋ยวเธอจะถ่านมีเยอะ
ว่า
ในเหมืองเราจังยังเจอถ่านเลย
เขาต้องเอาผ้า
What
ก็จะเป็น
นี่ก็ถ่านข้างล่างก็มีถ่าน อะไรเนี่ยเฮ้ย
ก็ถามว่าเฮ้ยแบบเนี้ย
เจอถ่านอีก
แสดงว่ามันอาจจะมีคนอื่นที่เคยเห็นอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ได้ถ่านมาเลย
พี่เลี้ยงที่เขาขึ้นลงบ่อยๆเจอบ้างเหรอเราก็ถาม
รวยถ่านนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมรวยถ่านแล้วครับ
จริงๆอ่ะ มีเหมือนกันนะ
มีถ่านโคตรเยอะเลยครับ
พี่เลี้ยงเนี่ยบางวันพี่เลี้ยงเขาจะพาลูกเล็กเนี่ย
โอ้มันมันมีถ่านโคตรเยอะเลย
ทีนี้มีอยู่วัน
รองเท้าไปหาผมเดี๋ยว
ก็คือวิ่ง
เอาแม่รองเท้าหนูล่ะ
ที่ชั้นสาม
หนู
เดี๋ยวแม่จะรู้ไหม
เป็นอะไรร้องไห้
เอ้ยตายตก
น้องก็
เอ้ย
กลัวผู้หญิงที่อยู่ตรงบันได
พ่ออ้วนพ่ออ้วน
แม่เขา
หนูฟาร์มมาตั้งนาน หนูฟาร์มมาตั้งนานอะ คือ พ่ออ้วนพ่ออ้วน พ่ออ้วน พ่ออ้วน หนูฟาร์มมาตั้งนานเจอเมเท netherite ได้เยอะเลย
เอาทำอะไรไม่ใช่ไร
หนูหนูหนูเอามาทำชุดเกราะกับดาบ แล้วก็ pickaxe หนูทำที่ขุดตัดที่ตัดไม้
อืม
แล้วก็ ที่ขุดดิน แล้วก็ที่เกี่ยวข้าวแล้วก็ เอ่ม
อืม
ทำไมได้ pickaxe มาสองเลยน่ะ
ทุกวันนี้ก็คือไปตามแต่ว่า
เพราะว่าหนูได้ pickaxe มาสองเลย
ส่วน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าเราได้ข้อมูล
มีแค่นี้แหละเพราะว่า หนูได้ pickaxe มาอีกอัน หนูได้ pickaxe มาอีกอันเดี๋ยวหนูเอาไปเก็บ
เคยถามแม่เลย
เจอถ่าน หนูเจอถ่านอีกแล้วทำไมหนูเจอถ่านเยอะจังอะ
สำคัญสำคัญที่เขา
ถ่านในตัวหนูเริ่มเต็มแล้ว
แม่ก็เคยมาชวน
หนูเก็บหนูเก็บ pickaxe ละ นี่ pickaxe โอเคเพราะว่าหนูเจอ คือหนูเจอถ่านมายี่สิบสองแล้วนะ หนูหนูยังเจออีกอะ ถ่าน ถ่านหนูเจอมายี่สิบสองแล้ว โอเคเดี๋ยวจะต้องขุดถ่านไปอีกเยอะเลย ทั่วทั้งคืน ยังยังไม่เจอเพชรถ้าเราเจอเพชรคลิปนี้จะจบ ถ้าเราเจอเพชรมันหายากมากเพชรมันหายาก
ที่เขาเคย มาดูที่บ้าน
อุ้ย
เขาก็
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่คือแร่เหรอ ได้แร่มา ได้แร่เยอะจังเนี่ย ข้างล่างโอเคไม่มีละ เดี๋ยวจะต้อง เราจะต้องขุดเอาไว้เฉยๆทำไมจะต้องขุดก็ไม่รู้เจอแร่อีกแล้ว what เฮ้ย หลายแร่แล้วนะ พ่ออ้วนหนูเจอแร่แล้ว หนูเจอแร่มาเยอะเลย แร่หนูครบสิ หกสิบสี่แล้วเนี่ยพ่ออ้วนแร่หนูครบหกสิบสี่แล้ว โอ้ ไม่เจอเพชรสักที ขอพรให้มันเจอเพชรไวๆได้ไหมเนี่ย โอเคตรงนี้น่าจะพาไปที่เอ่ม ไอ้ลืมมันจะมืด มันจะมืดแล้วมืดจะมีซัมบี้ เดี๋ยวก่อน ห้องห้องลับ <laughs> มีห้องลับ <laughs> เป็นไงล่ะห้องลับ สามารถดูซัมบี้ได้ ห้องลับ ไปนอนเถอะอย่างเงี้ย เออ แอบซอมบี้ด้วยห้องลับ เช้าแล้ว <laughs> ฮ่า ไม่ได้แอมหรอก แล้วตอนนี้เราก็ เอ้ยไม่นะ อะไรจะขึ้นทานทานทานเราจะเราจะต้องมีทาน กาเวลออกมาทำไม ไม่เอากาเวล อู้ทานทานข้างบนอีกอู้ ของอย่างดี อู้ทาน ทาน ทาน ได้ทานมา ทาน มีทาน อุ้ยได้ทานมาเยอะเลย อุ้ย <laughs> มียังยังมีทานอยู่ เฮ้ยอยากได้ทานทำไมได้ทานเยอะเลยเนี่ย เพราะว่าหนูเจอถ่านเยอะเลยอ่ะ หนูเจอถ่านเยอะเลย เฮ้ย จะเยอะไปไหน โอ้โห ตรงนี้ยังมีถ่าน ที่จริงมันน่าจะมี แม้แต่เพชรน่าจะเป็นถ่านน่ะ เพราะว่าหนูเจอถ่านเยอะเลย เอ้าแล้วทำไมต้นไม้มันเป็นอย่างเงี้ย ไปเจอแร่ อุ๊ย อันนี้เขาเรียกว่าทำแล้ว ปึ๊บ ตรงนั้น น้ำ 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 โอ้ย เป็นไง กลัวซอมบี้มันขึ้นมา ไม่แล้ว ไม่ ไม่ลงไปแล้ว ไม่ลงไปแล้ว เนื้อซอมบี้ มันไม่อร่อย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้ อืมพวกอ้วน หนูยังไม่เจอถ่านเลย คือเมื่อกี้นี่หนูโดนตัวอะไรระเบิดก็ไม่รู้ ข้างหลังหนู หนูมองไม่เห็น
เอ๊ะ เมียมีหกสิบในกระเป๋านะ หกสิบ ตังค์ มันมีแล้ว ก็มีเหรียญไม่ห้าเหรียญเลย เออ มีมีแบงค์ยี่สิบสองใบแล้วก็เหรียญห้า สามเหรียญแล้วก็เหรียญบาทห้าบาท
จะต้องหาเหมืองให้ได้นะ เพราะว่าในเหมืองมันจะมีเพชรอยู่
นี่เดี๋ยวพ่อยืมแม่ <laughs> นี่รอแม่นะ วันจันทร์ ไม่อีกห้าวันนั้นก็ออกแล้ว
เพราะว่าหนูยังไม่เจอเหมืองเลย ป่านนี้หนูยังไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราเอา ถ้าเรามีถ่าน
ตอนนี้เหรอคะ พอตอนนี้ไม่กล้าไปแล้วค่ะเพราะเหมือน พอนึก รายละเอียดมากๆแล้วรู้สึกก็ไม่ไปดีกว่าเจอกันข้างนอก ตั้งแต่วิกผมกลิ่น แสง นี่ไปเช่าถ่ายหนัง
เผาไม้ โอเค เราจะรอเผาไม้เพราะว่าเราจะเผาไม้
มีตังอ่ะลองเปลี่ยนหลอดไฟไหมในบ้านอ่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสอะไรกับบริเวณที่แบบ
มันเป็นหลอดไฟเก่า
อืม
เขาดูอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
เป็นที่สวิตช์ไม่ได้เป็นที่หลอดไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาบอกว่าหลอดไฟเก่าที่มันมีบัลลาดมี
ไม่
starter อ่ะ มันจะกินไฟมากกว่าพวกหลอด แอล อี ดี เพราะหลอด แอล อี ดี มันตรงเลยมันไม่มันไม่มารอ starter มีบัลลาดอะไรอย่างนี้
อืม เราก็จบช่างไฟมันด้วย
ก็ศึกษาเอา
ก็ดู YouTube ก็รู้แล้วไม่ยากหรอก เดี๋ยวนี้
มันต่อไม่ยากเลย
อืม
เพราะว่า แอล อี ดี มันมันต่อสายตรงเลย มันไม่ต้องมานั่งต่อเอาบัลลาดใส่ก่อน แล้วก็เอาไอ้ขาใส่แล้วก็มา สวม starter อีก
ดูครัวถูกก็จบแล้ว ก็ต่อเหมือนกันหมดแหละ แล้วเตอร์ก็ต่อง่าย
นี่ไม่กล้าทำให้พี่พวงมาทำให้
อืม
ให้แกสักร้อยสองร้อยแกก็เอาแล้ว
โอ้ยวันต่อเองนี่แหละ
เวลห้าแล้ว
ไม่ทั้งบ้าน <laughs> อันนี้พี่อ้าวไม่เหลือแต่เสา ไม่ทั้งบ้าน
นี่หิว
ไฟฟ้าลัดวงจร
มันไหนไก่เงาะ อีอี อีอีเอามานี่ ไก่มานี่ เฮ้ เรากำลังทอดไก่เราจะเอามากิน เฮ้ยหมู พวกว่าหนูจะหนูเจอหมูหนูจะเอาหมูมากิน พวกอ้วน พวกอ้วน หนูเจอหมูหนูจะเอาหมูมากิน
หืม กินไม่ได้มันแพง
อะ หนูก็เอาไปทอดไง หนูหมายถึงในเกม หนูไม่ได้หมายถึงจริง โลกจริง หนูหมายถึงในเกม
เร็ว
เออ หมูมันก็อยู่ในธรรมชาติดิ เกม Minecraft มันก็เป็นเกมป่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเพราะว่าหนูได้เนื้อหมูมาทอดละ หนูเอามาทอดกิน จะเอามาทอดกินเนื้อหมู ตรงนั้นเอ้ยมีแร่แร่แร่เอาแร่ แบะ แร่ เอา แร่มา เมื่อไหร่จะเสร็จ กินตอนเนี้ยแหละ โอเคเสร็จละ อ้อยังไม่หิว ลืมเลยว่ายังไม่หิว เก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะต้อง เก็บเนื้อหมูเอาไว้ หมู เอาไก่ กับหมูเก็บเอาไว้ เพราะว่าหนูเก็บหมูกับไก่เอาไว้ ที่หนูทอดเอาไว้ เดี๋ยวหนูจะไปหาแกะมาฆ่ากิน แกะสีชมพูมันหายาก ทำไมมันไม่หิวสักที โย่ว้าวโย่ โย่เราเจองัว เราเจองัว เอาโย่โย่ โย่เอา โย่มานี่งัว งัวมานี่ เนื้อวัว เนื้อวัวโอ้ย ตัดมาตรงนี้ก็ไม่เอา เอามาทอด เฮ้เฮ้ แม่หิวข้าวอ่ะ แม่หนูหิวข้าวอ่ะ
หืม
หิวข้าว แค่หิวข้าวเฉยๆ
จำได้อยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยสมัย
ตอนนี้เที่ยงหรือยัง
ตอนนั้นแปดขวบเนี่ย
เวอร์นะเจ๊
ชั้นสอง นะครับช่วงนั้นดึกแล้ว
กี่โมงอ่ะ บ่ายแล้วเหรอ
กินอะไรกินอะไร
ฮะไข่เจียว ไข่เจียวหรือไข่ดาวก็ได้
จะเงียบแบบเงียบมากครับ
ไข่เจียวหรือไข่ดาวก็ได้
ช่วงสองสามต้นก็จะเงียบ
อืม
นะผมว่า
ก็ลองแล้วกาวไข่เจียวไข่ดาวก็ได้
คุณคุณยายเนี่ยชอบเกาหลังให้ผม
ไข่ก็จะหมดแล้ว
เวลาหลับ ทีวีเสร็จแล้วก็เกาหลัง
อ๋อ
ผมจำได้ว่า
เดี๋ยวบอกพ่อสิ
ได้
เดี๋ยวเราก็ได้จะกินไข่ไก่นอกกันละ
โอ้โหเมื่อไหร่ก่อน
มันจะอร่อยไหม
เออ ถ้าพ่ออ้วนมีตังค์เยอะพ่ออ้วนพาหนูไปกิน เค เอฟ ซี ได้ไหม
ได้
ตอนนี้พ่ออ้วนมีตังค์เยอะยัง
เมื่อไหร่ก่อน
ยังเลยเนี่ยเออ
เมื่อไหร่ก่อน
เดี๋ยวเราต้องเอาพ่อพาไปเลย
ยี่สิบสาม
ใช่เหรอพอเปล่าถาม
อืม ไม่พอก็ต้องไป
ตั้ง
พอใช้ไหม
ก็ไม่แพงแล้วประมาณสามร้อยกว่าบาทเลย
สี่ร้อยอ่ะ
อืม
แล้วสี่ร้อยคิดดูก่อน พอไหม
อ๋อ
แต่เราเริ่มรู้สึกได้ว่า
ตัวอะไรก็เข้ามากันเอาไว้อยู่
พอใช้ไหม
ไม่มีพระไทยมีพระไอ้ปล่อยเลยนะ
สายสาร
หืม
อันนี้ก็ย่อยเกินมีน้อยเกินเนี่ยมันจะได้ไปอยู่ ไปหินกองอะ
ก็เลยเขาก็เลยเสียยายก็เลยเล่าให้ฟังต่อ พอตื่นเช้ามา ผมก็เลยสงสัยเรื่องนี้ก็เลยเดินไปถามคุณยายว่ายายครับทำไมเมื่อคืนไข่ไม่ได้
นอนไปแล้วมั้ง ไล่จิกแมงวัน
ยายบอกว่า
นอนไปแล้ว
ถ้าใครตอบเนี่ยมันจะเข้ามาในบ้านได้
แหละอยู่กับแสงแดด
ว่ายหิวจังอ้าวไม่ใช่ อ้า
เอ๊ะดูโทรศัพท์แม่หน่อย
โอเค ดูโทรศัพท์แม่
จนมีอยู่วันหนึ่งมีคุณยายที่อยู่จากต่างหมู่บ้าน เข้ามาขายปิ้งไก่ในหมู่บ้านครับ ขายปิ้งไก่มันไม่มันไม่ผิดปกติหรอกมันก็ปกติปกติทั่วไป
โอ้ดู
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ เริ่มมีคนตายในหมู่บ้าน
What the hell?
ใช่ ตายศพเดียวไม่เท่าไหร่ ศพที่สองศพที่สาม มันเริ่มเกิดขึ้น เรื่อยๆจำได้ไหมตอนตายแบบไหน
Oh, oh my God.
ก็ตายในบ้านไหลตาย
ไหลตายอ่ะ
ใช่เขาจะเรียกว่าการไหลตายครับ
Oh.
และทีเนี้ย พอคุณยายเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ย ผมก็จำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมนั่งอยู่หน้าบ้าน และมีคุณยายคนหนึ่งที่ไหนไม่รู้เดินมาหาผม แล้วเขาก็ยื่นแก้วน้ำให้ผมอะพี่แจ๊ค บอกว่าหลานกินด้วยล่ะ
อืมอืม
กินน้ำแก้วนี้หน่อย จังหวะตรงนั้นเนี่ยคือไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แม่ผมยายหรือว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมก็เลยหยิบแก้วเข้ามาแล้วผมก็ดื่มพี่แจ๊ค พอผมดื่มเสร็จปุ๊บไปจังหวะที่ยายผมมาเดินมาพอดี
อืม
แล้วยายผมก็รีบไล่อะบอกไปเลยนะไปอย่ามายุ่งกับหลานกูเลยนะไปไปไป แล้วยายคนเนี้ยเขาก็หันมายิ้มให้ผม แล้วแกก็เดินไป
ครับ
ทีเนี้ย ยายและน้าผมก็ถามผมว่าเมื่อกี้ได้กินน้ำปะผมว่ากินผมไปอ้วกออกเลยนะเขาพาผมมาไปเอาน้ำที่กินเข้าไปออก ซึ่งพอเห็นเขาผมก็ไม่ได้ยินเขาคุยกันประมาณว่ายายคนนี้เหมือนเป็นปอบในหมู่บ้านยายที่มาขายปิ้งไก่นี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
แล้วการที่เอาน้ำมาดื่มผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็เลยแบบตอนนั้นจำได้ว่าร้องไห้กลัวมาก
อ๋อ
เขาก็เอาพระมาให้ผมใส่พาผมไปหาน้ำมนต์อะไรมาเอามาอาบ
โอ้ เด็กตกใจนะเอาจริงๆอืม
จริงผมแปดขวบพี่พอพูดว่าเป็นปอบอ่ะผมกลัวเลยเพราะยิ่งมีเรื่องเนี้ยมีคนตายในหมู่บ้านเข้ามาอะไรเงี้ยครับจนคุณยายคนเนี้ยก็ถูกเหมือนเนรเทศออกไปเหมือนไม่ให้ขายไม่ให้มาขายของในหมู่บ้าน
โอเค เรายังหาเพชรไม่เจอ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากกลับไปที่
เดี๋ยว เราค่อยหาเพชรละกัน
จนผ่านมา ยี่สิบ ปีพี่แจ๊ค
และคลิปก็จบไปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
หลังจากเหตุการณ์นี้ครับยี่สิบ ปีที่ผ่าน
ครับ